สนับสนุนโดย Toyota Bus ทุกบริการกด 1268 โชว์รูมคุณภาพมาตรฐานบริการ ผู้สื่อข่าวไบรท์ทีวีประจำจังหวัดระยองคุณสมนึกกรมพักรายงานว่าเมื่อวันที่ 6 พฤษภาคม 2568 นายไตรภพวงศ์ไตรลักษณ์ผู้ว่าราชการจังหวัดระยอง นายกำธรเวหนรองผู้ว่าราชการจังหวัดระยอง นายเรืองฤทธิ์ประกอบธรรมปลัดจังหวัดระยอง นายทัศนเดชาบุญสนป้องกันจังหวัดระยอง พร้อมด้วยพันตำรวจโทกรพงษ์ วงศารางการสารวัตรกองกำกับการ 2 พร้อมกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจกองปราบปรามและฝ่ายปกครองจังหวัดระยอง ร่วมกันจับกุมผู้ต้องหาอายุ 35 ปี ที่อำเภอแกลงจังหวัดระยองได้ของกลาง 3,503 เม็ด ค้นเจอในกล่องเหล้าสีเหลือง ยี่ห้อหนึ่งฝังอยู่หลังบ้านเจ้าหน้าที่ค้นบ้านยังพบยาไอซ์อีกจำนวนหนึ่ง การจับกุมครั้งนี้สืบเนื่องจากเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองจังหวัดระยองพร้อมเจ้าหน้าที่ตำรวจกองปราบปรามสืบทราบว่ามีการจำหน่ายยาเสพติดให้กับวัยรุ่นในพื้นที่เขตหัวทุ่งซอยวัดศรีวโนภาสจึงให้สายต้องการล่อซื้อ และผู้ต้องหาได้จำหน่ายให้กับสายลับก่อนจะมีการเข้าตรวจค้นและจับกุม ชุดจับกุมรายงานว่าตัวผู้ต้องหานั้นเป็นเอเย่นระดับแถวหน้าของตำบลเพอำเภอเมืองจังหวัดระยองเคยมีประวัติในการถูกดำเนินคดีเรื่องยาเสพติดมาแล้วแต่ก็ไม่เข็ด ส่วนการจับกุมครั้งนี้เป็นไปตามนโยบายของกระทรวงมหาดไทยและสำนักงานตำรวจแห่งชาติร่วมมือกันกวาดล้างยาเสพติดดังกล่าว
เดี๋ยวเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งนะฟังก่อนฟังก่อนออกมานี่ กรอบ งานเหลือสองลูก ไม่งานเหลือกี่ลูกสองลูก สองลูก ตรงนี้ขุดดิเดี๋ยวก่อน ตรงไหน นี่อ่ะ นี่ก็นั่นแหละ นี่ใช่ไหม
ชัตเตอร์ด้วยนะพี่อ้วน
ครับครับ
ไม่มีถุงมือปะ
ไม่บางเลย
มีถุงมือไหม
พี่หนึ่งถ่ายช่วยผมหน่อย
อันนี้ ยาประมาณกี่ขีดอ่ะ เดี๋ยวผมขออนุญาตนับนะอันนี้สองได้ป่ะ2 4 6 8 10 12 14 16 18 18กับน้ำอีกประมาณขีดกว่าอันนี้ขีดกว่าได้ไหม ฮะ40 ขีด
40
2 4 6 8 10 12 14 16 18 2 4 6 8 10 12 4 16 18 18กับอีกรูปแล้วก็ออกจากนี้ให้เร็วที่สุดจบ ถ่ายรูปแล้วออกจากนี้เร็วที่สุด ออกจากรูปถ่ายรูปออกจากนี้ให้เร็วที่สุด
มานั่งชี้ นั่งลงชี้
นั่ง
สองคนชี้ สองคนชี้เลย
ชี้เข้า
ในหน้ามองกล้อง
อ่ะพี่ตรงนี้ตรงนี้
มุมนี้ ชี้ไปที่ นี่เลยชี้เลย ต้นพี่ว่าเห็นไหมเห็นไหมเห็นทุกมุมไหม
เห็นไม่หมดครับ
แนวนอน
มันผมถ่ายวิดีโอ